เราขึ้นจากรถไฟฟ้ามาตรงนี้นะครับ นี่คือทางออก B1 นะฮะเราก็ U-turn นะครับ แล้วก็ซอยเล็กๆนี่แหละครับ ก็คือจุดที่เราจะมาเดินเล่นกันนะครับ เรียกตรงนี้เขาเส้นยาวตรงนี้เขาเรียกว่า Marunouchi Naka-Dori นะครับ Avenue ก็บอกว่าเป็นย่านที่เหมือนกับ ยุโรปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นยุโรปในโตเกียว โอ้นี่ดูสิครับมีงานศิลป์นะครับ นึกถึงแถวรปงงิเหมือนกันนะ แถวรปงงิครับ ก็จะมีพวกงานศิลปะแบบนี้เหมือนกัน วันนี้วันอาทิตย์นะครับ แล้วก็อาจจะ ยังไม่ใช่ช่วง peak time นะ คนยังไม่ได้พลุกพล่านอะไรนะ ถ้าช่วงที่เป็นฤดูใบไม้ผลิเนี่ย น่าจะ บรรยากาศดีนะครับ น่าจะแบบต้นไม้ อันนี้เป็นหน้าหนาวนะครับ หน้าหนาวก็จะให้ความแบบ winter <laughs> ความหนาว ความ เป็นฤดูหนาว <laughs> ข้างๆนี้ก็ตึกสวยนะครับ ตึกใหญ่เลย มาเดินเล่นกันนะครับ อยากจะพามาเดิน หนังสือท่องเที่ยวก็แนะนำนะครับว่าให้มาเดินเล่นตรงนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวมันจะผ่าน พวก จุดน่าสนใจนี่ครับ ที่ขณะข้างขวานี่เขากำลังก่อสร้าง นะครับ Under construction ก็มีการทำรูปคล้ายๆกับเหมือนเป็นงานศิลป์เนี่ย Social Art Museum อ๋อเหรอ มี ต้น กระบอกไม้ไผ่ อันนี้น่าจะเพื่อสิริมงคล มีดีนเดลูก้าด้วยครับ ดีนเดลูก้าของญี่ปุ่นนะฮะ ถ้าเรามองไปทางซ้ายนี่เราจะเห็นสถานีโตเกียวแล้วนะครับ สถานีรถไฟโตเกียวก็จะวางตัวขนาบแนวข้างนะกับเส้นทางที่เรากำลังเดินอยู่นะครับ มีถนนเล็กๆที่ไม่มีไฟ <laughs> ต้องระวังรถกันเองนะฮะทางม้าลายแต่ว่าที่ญี่ปุ่นนี่ก็เห็นว่ารถก็จะหยุดให้คนข้ามนะครับ เห็นแนวต้นไม้ยาวเลยรู้แต่ว่าเนี่ยครับมันมีติดไฟด้วยนะ กลางคืนเขาน่าจะเปิดไฟนะ เราก็รู้สึกแบบโอ้เป็น ทางที่โรแมนติกนะครับแต่วันนี้เรามาเดินกลางวันนะฮะ คนเยอะกลางคืนนะครับ รีบมาเดินก่อน นี่ Welcome to Marunouchi นี่ครับมีแผนที่ด้วยนะฮะแนะนำ JR อยู่ทางนู้นนะครับ You are here เราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะจากตึกแรกที่เราโผล่มาคือ EEO เนี่ยแล้วก็จะเป็นตึกชินมารุโนะอุจิ Building แล้วก็มารุโนะอุจิ Building เนี่ยครับเกียวโกโดริก็คือแต่ต้นไม้ที่เป็นแนวคริสต์มาสที่เขาปิดไม่ให้เดินข้ามไปวันก่อนนะครับแล้วก็ มารุโนะอุจิ Brick Square เดี๋ยวจะไปดูอันนั้นนะครับ แล้วเราจะยาวมาจนถึงตรงนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวจะเลี้ยวไปดูโตเกียว International Forum กันนะครับ ป่ะ ก็เป็นแผนที่ใหญ่สวยดีนะครับ วาดเป็นรูปการ์ตูนชอบนะ ดูง่าย มาริเมโกะอันนี้ก็ร้านเสื้อผ้าดีไซน์นะครับ ข้างขวานี่ก็เป็นตึก ญี่ปุ่นนี่ก็จะเป็นตึกทรงสี่เหลี่ยมๆนะครับ สีแดงๆ คือดูไม่ได้เล่นลวดลายกับการทำทรงนะฮะ แต่ว่าจะมี detail ของตัวตึกที่มีการวางกระจกหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มีสไตล์นะครับ United Arrow นะครับ ตึกนี้น่าจะเป็นตึกชินมารุโนะอุจิ Building นะ คิดว่านะครับ ตึกใหม่นะคะคำว่าชินจะแปลว่าใหม่ อันนี้ก็คือที่วันก่อนนะครับเนี่ยเส้นตรงที่อยู่ด้านหน้าเราขวางเราเนี่ยคือเกียวโกโดรินะครับ ที่ต้นไม้ประดับไฟยาวเลย แล้วเขาบอกว่าเขาจะสร้างให้เป็นถนนคริสต์มาสนะครับ ก็ทำให้คนนักท่องเที่ยวมากันเยอะ แล้วก็เลยมีการปิดทางเดินไม่ให้เดินแบบอิสระ แต่ตอนเช้าๆแบบนี้นะครับ ก็ไฟก็ไม่ได้เปิดนะ แล้วก็คนไม่มากก็เดินได้ตามปกติครับ ก็คือสามารถจะเดินข้ามนะครับ เข้าได้ทุกจุด แต่ถ้าเป็นวันก่อนนี่คือไม่ได้นะฮะเขาปิดเยอะ คนเยอะมากเลย ที่เราไม่สามารถจะข้ามจากสถานีข้ามมาตรงกลางนี้ได้นะครับ แต่วันนี้น่าจะข้ามได้ แต่เราจะเดินเส้นนี้ครับ เราเดินเส้นข้างๆนะครับ เราไม่เดินเส้นนั้นที่อยู่ติดกับสถานีอ้าวข้ามได้แล้วนะครับ ตรงนี้คือตัวเส้นกลางนะครับ ตอนนี้เราก็ข้ามมาฝั่งตรงกลางแล้วนะครับ เกียวโคโดรินะครับ ที่บอกว่าเป็นถนนที่ตอนกลางคืนเนี่ยช่วงคริสต์มาสคือเขาได้เนรมิตตรงนี้นะกลายเป็นพื้นที่คริสต์มาสแล้วก็มีทางขึ้นของรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ เป็นตู้กระจกโผล่มาตรงนี้ได้ แต่ก็มีบางช่วงที่ไม่ปิดไม่ให้โผล่ขึ้นมานะฮะนี่ครับเป็นลานยาวเลยไปจนถึงพระราชวังนะครับสวน Imperial นะครับ ใครจะไปดูสวนพระราชวังก็อยู่ตรงนั้นนั่นเองมองเห็นเลยนะครับ แล้วก็เป็นเส้นตรงยาวไปตรงนี้นะครับ เป็นลานกว้างก็มองเห็นสถานีโตเกียวสวยงามครับ ข้างซ้ายผมก็คือตึกชินมารุโนะอุจิ Building ตึกใหม่นะครับ ส่วนข้างขวาคือตึกมารุโนะอุจิ Building ตึกเก่า เราจะเดินตรงต่อไปนะครับ ที่ Marunouchi Naka-Dori Avenue กระพริบแล้วไปเร็วไปเร็วตรงนี้เจออิเซมิยาเกะมารุโนะอุจิ shop นะครับ นี่มีงานศิลปะเป็นกราฟิกแบนๆ <laughs> เก๋ดีนะครับ Beams เนี่ยมันเป็นแบรนด์เสื้อผ้าของญี่ปุ่นนะที่เห็นว่า ประสบความสำเร็จแล้วก็โด่งดังนะครับ คนญี่ปุ่นก็ชอบ ข้างขวาก็มีช็อปของ Rolex มี Rolex แต่น่าจะปิดอยู่นะ เหมือนจะปิด <coughs> Your Start Line นี่ครับจะเห็นว่า ถนนนี้มันก็จะมีต้นไม้ขนาบข้างเลยนะครับ เนี่ยดูสิครับ คือแบบบรรยากาศดีนะคะ มีเก้าอี้มี เขาบอกกันว่าเป็น ย่านเดินชิลๆคลาสสิกคลาสสิกดูแบบยุโรปนะครับ ของคนญี่ปุ่น คือรู้สึกได้เลยว่าย่านนี้มารุโนะอุจิมันจะเชื่อมกับกินซ่าเนี่ย มันเป็นย่านแบบไฮโซไฮโซหน่อยนะครับ เป็นแบบงานอาร์ตอะไรเงี้ยศิลปะ แล้วก็สงบนะครับ จะไม่ค่อยแบบไม่โหวกเวกโวยวาย ไม่ใช่อากิฮาบาระไม่ใช่อุเอโนะ สวนสาธารณะ แล้วก็มีพวกพิพิธภัณฑ์ด้วยนะ แล้วก็มีตลาดใช่ไหมส่วน อากิฮาบาระก็ ขายของเกม <laughs> เด็กวุ่นวายสนุกสนานกัน โอ้นี่ครับโอ้งานศิลปะที่อยู่ตามลายถนนนี่สวยนะครับ มีความแบบเก๋ไก๋ Tomorrowland นะครับ ก็น่าจะเป็นช็อปแบรนด์เสื้อผ้า นี่ตรงนั้นมีช็อป Tumi ด้วยอยู่ข้างหน้านะฮะ มารุโนะอุจิแฮป Stand and Gallery ขายขนมปังอาหารเช้าอะไรอย่างนี้ ตอนนี้เวลาเที่ยง 5 นาทีนะครับ Visionarium 3 Emotional Landscape Visionarium 3อันนี้ก็น่าจะเป็นช็อป flagship ของ Tree นะครับเครื่องสำอางญี่ปุ่นนะครับ สนใจก็มาเดินดูกันที่มารุโนะอุจิได้ ผมเคยไปช็อป Tree ที่อาโอยาม่านะครับใน วิดีโอซีรีส์ญี่ปุ่น 10 วันชุดแรกที่ผมทำนะครับ ซึ่งนั่นคือการไปญี่ปุ่นครั้งที่ 2 ของผม แต่เป็นครั้งแรกที่ไปเองนะครับ เพราะว่าครั้งแรกที่ไปญี่ปุ่นจริงๆเนี่ยคือไปกับเพื่อนนะฮะ ส่วนครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 5 แล้ว โตเกียวเที่ยวที่ 5 นะฮะ มาโตเกียวเป็นครั้งที่ 5 ละ Books Brother ก็เดินต่อไป Brooks Brothers 40 ปีในโตเกียว นี่ก็ร้านเสื้อผ้านะ Land of Tomorrow อันนี้เมื่อกี้มี Tomorrow Land <laughs> นี่ Land of Tomorrow มี My Plaza เขาจะมีต้นไผ่นะครับ ที่เป็นกระบอกไม้ไผ่แล้วก็ต้นไม้มงคล ตั้งอยู่ข้างหน้านี่น่าจะเป็นการคล้ายๆกับ รับปีใหม่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าสิริมงคลนะฮะ เห็นว่ามีแบบเป็นความเชื่อนะครับ ฮิโรทากะ มารุโนะอุจิ Brick Square นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ คราวก่อนผมเคยเดินผ่านแล้วไม่ได้ดูนะฮะ ก็คือตรงนี้นี่เอง นี่เขาต่อคิวอะไรกันนะ เดี๋ยวลองเดินเข้ามาดูกันครับ คาโกคาเคาเนี่ย โกโก้สยามปากะ นี่ลองมาดูใน Marunouchi Brick Square กัน นี่เขาต่อร้านนี้ โอ้โห เอเชอรี่ ก็คิดว่าคงต้องอร่อย แล้วก็อาจจะ แบบขายของหมดเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ครับ Marunouchi Brick Square ก็จะมีความเป็นสวนสาธารณะขนาดเล็กย่อมๆนะครับ มีร้านค้า เชื่อมต่อไปทางนู้นนะครับ มาเดินดูสวนกัน สวนเล็กๆนะครับ ท่ามกลาง ตึก มิตซูบิชิ อิชิโกคัง Museum นะครับ มาเดินดู Brick Square แล้วก็มีตัวห้าง อันนี้ก็คือเป็นห้างด้วยนะครับ Marunouchi Brick Square มีพื้นที่เหมือนเป็นสวนให้ โอเคครับ จาก Marunouchi Brick Square นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินออก เดินต่อนะครับ <coughs> นี่เมื่อกี้ที่เราเข้ามาเห็นคนต่อแถวกันยาวเชียว เราเดินออกตรงนี้ แถวนี้ก็ดูเป็น community mall แบบ น่ารักน่ารักนะครับ เขาก็มีหน้าละถึงบอกว่า น่าจะลองมาเดินดูนะครับ ใคร คือคนจริงๆนักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับ ร้านกาแฟหรืออะไรแบบนี้ก็ตรงนี้ก็มีแต่ว่าอาจจะคนเยอะหน่อย ฝั่งนู้นมีทิฟฟานี่ด้วย Tiffany & Co นี่ร้านต้นไม้ เรามาจากทางนี้ถูกไหมครับ เราก็จะตรงไป นะครับ เรายังจะตรงต่อไปประมาณ2ล็อก แน่แอบเห็นอยู่ตรงนั้นละโตเกียว International Forum มาเดินให้สุดครับ Marunouchi Naka-Dori Avenue วันนี้พามาเที่ยวกันนะฮะ นี่มาดูตรงถนนตรงกลางหน่อย โอ้ นี่ครับ ยาวเลยนะครับ แต่เหมือนปิดถนนนะ เหมือนว่าวันอาทิตย์เนี่ยจะปิดถนนนะครับ เพราะว่าไม่มีรถวิ่งตรงด้านในเลยนะฮะ เดินได้ไหม เหมือนเดินได้เลยนะ เขาปิดถนนใช่ แต่ว่าพระอาทิตย์นะครับ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวผมหลบ เอากล้องหลบ ผมมาเดินตรงกลางนะ flare น่าจะเข้าเต็ม ตรงนี้เขาปิดถนนนะครับ ไม่มีรถเข้ามาเลย หลบแดดดีกว่านะครับ <laughs> อ้าวช็อป Paul Smith นะครับ นี่มี Paul Smith อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะสีเหลืองเนี่ยแหมมีความเป็นอังกฤษมากๆ Hermes นะครับ ติดกันเลย ใครจะมาช็อป Hermes เห็นไหมครับว่าย่านนี้คือ ไม่ธรรมดานะฮะ <laughs> ย่านนี้ย่านไฮโซ เขาหยุดให้ เราข้ามนะครับ Good Design Marunouchi คนญี่ปุ่นนี่คือเห็นไหมครับว่าทางม้าลายมันจะมีอันที่แบบว่าไม่มีไฟ ซึ่งเขาหยุดเลยนะ คือเขาจะให้เราข้ามนะครับ แล้วเขาถึงไป ถ้ามีคนมายืนรอจะข้ามเขาก็หยุดให้ข้ามไปให้หมด <laughs> ก็ถือว่าเป็น อะไรที่ดีนะฮะ ฝั่งนู้นคุนิกิวะ ตึกโคคุไซ building ตอนนี้เที่ยง 15 นาที มีประกาศ นึกว่า อยู่ในห้าง <laughs> นั่นช็อปสาเกนะครับ ร้านสาเก นึกว่าอยู่ในห้างมีเสียงตามสายบนถนนด้านนอกด้วย เก๋ไปเลยนะฮะ ลมแรงไม่รู้หัวนี่ยุ่ง หัวฟูเลยนะครับ
ご遠慮いただきます。
โอ้ นี่ตึกนี้ก็สวยนะครับ นี่ เราเลยโคคุไซ building ตรงนั้นมาใช่ไหมครับ แล้วมาเจอตึกเก่าๆ สวยๆ มีความเป็นสไตล์ยุโรปนะครับ ตึกนี้หัวมุมตรงนี้เป็นจุดสุดที่เราจะเดินนะ จริงๆเดินต่อไปอีกหน่อยนึงยังได้ แล้วก็หมดแล้วนะครับ น่าจะสุดละเพราะต้นไม้มันหมดแล้ว แต่เราจะเลี้ยวซ้ายครับ เราจะไปทางซ้ายนะครับ เดินไปประมาณ2ล็อกนะครับ เราจะเดินไปโตเกียว International Forum กัน นี่ร้านนี้ไม่เปิดอเล็กซานเดอร์ ไซโก้มีช็อปไซโก้ด้วย Quality Clothes Beams นะครับ Patisserie Sadaharu Aoki Paris อันนี้ก็ร้านขายขนมเค้ก มีทางลงรถไฟฟ้ายูราคุโจนะครับ อยู่ตรงนี้สายยูราคุโจ 18 นะฮะ สถานี 18 เดี๋ยวเดินทางซ้าย นี่ทางด้านหน้าผมก็เป็น Big Camera นะฮะ ชื่อแบบนี้ในเมืองไทยมีนะ แต่ไม่ใช่อันเดียวกันนะครับ ดูตัวสะกดดีๆ ไม่เหมือนกัน อันนี้เขา BIC นะครับ ที่ญี่ปุ่นเนี่ย Big คือ BIC ไม่ได้แปลว่าใหญ่ ไม่ใช่ BIG คนละอันกันเนี่ยคล้ายๆกัน นะครับ Big Camera ตึกที่เป็น โลโก้แบบ เก๋ๆนะ คือเหมือนทำให้มันดูดี โอ้โหพระอาทิตย์ แล้วก็ข้ามมานี่นะ คนเยอะมาก ดังนั้นจะช้อปปิ้งนะครับ Big Camera แถวนี้ก็มาที่สาขานี้ได้ มีทางลงรถไฟฟ้าอีกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือน่าจะมาโผล่ตรงนี้ก็ได้ คือทางออกมันเยอะนะฮะ นี่ อันนี้นะครับ เราก็จะมาถึง โตเกียว International Forum นะครับ